ครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ ขอต้อนรับทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนเลย
ย้อนไปก่อน
วัน วันนี้เราจะมากินโกตงเป็ดย่างฮ่องกง
อ่ะลองดู
โอเค ไปเดี๋ยวลงไปกันไปก่อนแล้วค่อยไปคุยกัน ทุกคนครับ ตอนนี้พี่คิวก็ น้ำมันชันมะนาวก่อน โอ้ย ลุคใหม่ชินแม่ลุคใหม่ลุคใหม่ ผมสั้น
ดูดูที่น้ำปลา
อาเป็นไง
เออวันนี้เรา มากินมันเป็ดเป็ดย่างโกตงอ่ะ
โกตงใช่ไหม
โกตงซึ่งเราเราก็กินประจำอ่ะนะ
แต่อันนี้สาขาใหม่
แต่มันคนละสาขา
อ่า
สาขาตรงนี้มันแยกมาเนี่ย มาพนัสนิคมเนี่ย เลยแยกเขาเรียกดอนศรีนนท์มา
อ่า
ไฟแดงอ่ะนะ
อ่า
อ่าก็ซ้ายมือประมาณสักร้อยสองร้อยเมตร ถึงเลย แล้วลงนี่มันเป็น เป็นตูดเป็ดย่างวะเนี่ย
เป็ดย่างกับเป็ดต้ม
อืม อืมได้เลย โอเค
แอะนี่เป็นไง
นี่
กูรูเราว่าไง กูรูส่วนพระองค์
มาตรฐาน โอเคนะ
อืม
น้ำปลาพริกเหรอ
นู่นไง อะไรนะปลาพริก
โอ้นี่เหรอ
อันนี้คือพริกเผาครับ
ไม่คือ ไปไหนอ่ะ ชอบชิมน้ำปลาพริกไง ว่า ร้านไหนจะเด็ดเราก็จะมา อ่า รวบรวม ตอนสิ้นปี ว่าที่ไหนเด็ด
เป็นไงบ้าง
ไปกินมันที่เผาอ่ะ
อ่า พริกเผา ข้าวมันไก่ก็มีพริกเผา ข้าวหน้าเป็ดลิจะไม่มีได้อย่างไร ถูกไหม คือคิวคิดว่าข้าวข้าวหน้าเป็ดเนี่ย เขามีความหวานหวานในตัวใช่ไหม ถ้าเติมพริกเผาเข้าไปเนี่ยอาจจะพอดีก็ได้
อืมเผ็ดขึ้นมามาหน่อย
อืม ใช้ได้เลยใช่ไหม อืมป๋าพาชิมเมนูเด็ด
ไอ เป็ดย่างมันจะมีอยู่สองเจ้า ที่แปดริ้วอ่ะ
อ่า
ก็จะมีอ้าบุย อ้าบุย อยู่ตรง ในเมือง ทางไปศาลากลางอ่ะ
อ่า แมทได้เลยร้านนี้เขามีแมทนะ อาบุยเนี่ยดังมาก
แล้วก็มีโกตงนี่แหละ โอเคอยู่นะ
โอเคเลยใช่ไหม
อืม เหมือนกันเหมือนร้านนู้นเหมือนกัน เหมือนกัน
คือป๋าเนี่ย จะชำนาญเรื่องการทานเนื้อเป็ดกับเนื้อวัวมากๆก็เลยจะอยากจะ สอบถามเลยนะ เนี่ย เป็ดย่างเนี่ย ในเนื้อเป็ดเนี่ย ป๋าเนี่ยชอบข้าวเป็ดย่างเนี่ยกับลาบเป็ดพวกเนี้ยใช่ไหม
อืม
ลาบเป็ดข้าวเป็ดย่างเป็ดพะโล้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ตุ๋นเลยอ่ะ
มันจะมีเป็ดย่างเกลือนะ
อ่า
ของจิรภา แต่แต่จิรภาเขาจะมีแต่ไก่ย่างใช่ไหมล่ะไก่หมู
อืม
แต่ที่เนี่ยที่แปดริ้วเนี่ย ก็จะมีเป็ดย่างเกลือด้วย อร่อยนะ
อืม
อร่อย
ป๋าบอกว่าจิรพาที่แปดริ้วเขามีเป็ดย่างเกลือด้วยนะครับ ใช่ไหม
ใช่
อืมข้าวมันเป็ดพริกเผาปะเนี่ย น้ำซุปรสยัง
ได้อยู่ เป๊ะ ก็โอเคนะบรรยากาศ
อ่ะ
โล่งๆ